ไม่ได้พบหน้าพ้อตาเดียวหึงเลยทุกคนเลยหากันมาพบพ้อเดียวเดี๋ยวนี้ สบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนสบายดีตอนสายๆมื้อนี้คอยสิพาทุกคนไปงานบุญกกขามเป้ อยู่บ้านนาปอดเมืองอาสะพรแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้กาวิได้ไปผู้เดียวทุกคนเอ้ยไปกับสาวสมสุข อืม
สบายดีทุกคน
จื่ออยู่ <laughs> สมสุขสาวผู้ไทยทุกคนเอ้ย
<laughs>
ตั้งซองคือเดียวอันนี้กะ
แม่นฝากติดตามในเด้อทุกคน
เท่าเลยแล้วผู้ติดตามนะ
พันห้า
อืมผู้ติดตามก็เริ่มหลายเติมแล้วเนาะ ป่ะทุกคน ตอนนี้ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านนาปอดแล้วทุกคน
แค่นี้แหละไปเลย หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สามสิบ
สามสิบ ปีกายนี่คือว่าสาวพัน
เออ
นะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านนาปอดแล้วนะ คือรถก็จอดไว้แต่ทางนอกพุกเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้เอารถจักรเข้ามาทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งภายในงานบุญทุกคนว่าเขาเจ้าเสียน แสดงมีอัน บทพรบ่ลือพี่เลย ไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนเอ้ย เขาแห่หอเพิ่งมาทุกคนเอ้ย จังแม่นได้เพิ่นเอาหอเพิ่งกะ โอ้ยลมในห้านเลย อ่ะทุกคนหลังจากที่มาฮอดแล้วก็พาเดี๋ยวไปเลาะไปเลาะแล้วก็ คนกับวิไลไปเลยแล้วก็พาเดี๋ยวออกมาหนังดินอยู่ตะเนาะพี่นะเพราะว่าอันสูงอันบ่ายหรือว่าตอนสองโมงนะเขาเจ้า
อย่างคะ
เขาเจ้าพรทุกคนเลยแต่ว่าตอนนี้นะหากกันสิบสองโมงเนาะหากกบ่ายโมง อีกจักหน่อยพวกเราค่ะจังพรกันนี่ทุกคนนั่งลินอยู่กับ เขาซาฟิล์มแล้วก็บ่าวโพสีเพิ่นมา
สบายดีทุกคน
ไม่ได้พบหน้าพอตาเดียวหึงเลยทุกคนเลยหากันมาพบพ่อเดียวเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนไปบ่เช้านี้
หลายเดือน
เออคนว่าเจ้าเป็นไปเจ้านะตุ้ยตุ้ยแต่สะอ่อน
อืมเทน่าจ้อยลงได้นิ่ม
อืมจ่อยบ่
อืม
อืมจ่อยกว่าเก้าคอยนะสะอ่อนแต่สาวฟิล์มทุกคนเลยตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น
ตุ้ยพี่ดีงาม
ตุ้ยฟรีดีงาม
มีแต่กินกับนอนมีแต่กินกับนอน
เห็นบ่
ตอนนั้นน่ะตุ้ย่จ้อยสั้นเหนียบแต่แต่ตอนนี้น่ะเซา
นี บ่าวโพสี
ฟิล์มตุ้ยกว่าสบายดีทุกคน
คือว่าเห็นทรงหนึ่งทรงเลอในอยู่แตะไทยคุณบ่
ผู้บ่าว
แมน
อืม
ผู้บ่าวกรุงเทพ
มื้ออื่นนี่ก็กลับ
เอ้าคือไปไวมาไว
<laughs> มันมาแจกงานนะ
มาหยอก
อ๋อ
งานมื้ออื่นแล้วก็กลับ
อืมอืม
ทางหลังแห่งหลาย
ปีหน้าเวลาจะเจอเดี๋ยวไม่
เออ
โอ้ย
รอบสอง
เอ็ดอัน
อ่ะโซสเต็ป ไก่โทษ
ไปว่านเลย
ได้ได้ฮะ เอาเลยทางนั้นแกงบ่ โอ
หุ้ย้
ย
เป็นจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs>
แต่จะมาปรุงได้คน ทำไมเด้อ
สามลูกแล้วบอย
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ ส่งเจ้าละเท่าไหร่ สามสิบ
แน่แต่กับพี่แมนมาปุ๊บคือแล้ว
ไปอยู่มกเดียวนะ
แล้วสี่สิบ
<laughs>
เฮ็ดนั้นไปว่า
อุ้ยได้เลย
เออ อาไม่ซูไอ้
นะคะสั้นมาปรุง
ได้นี่เนาะ สี่สิบพัน เอ
เมื่อสิ
อสี่สิบพันไอ้นี่
สี่สิบพันนะได้มาแต่เว้นสองถุง
ทงเท่าไหร่วะ หงเศร้า น่าจะเป็นหงเศร้า ตอนนี้เฮามาหากินเผลอทุกคน มาอุ่นเคิงก่อนเพราะว่าตอนนี้นะบ่ายแล้ว
หิวข้าวแล้ว
หานี่ส่งละแซบเนาะลูกค้าหลาย
เออ ทางทุนเป็นตาแซบนะ
นี่ทุกคนตอนนี้เฟอเฮาก็ได้แล้วเนาะ ทางลาวนะเออน่าเฟอแต่ว่าอยู่ไทยนะน่าจะ เอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวทุกคนเลยอันนี้นะ เฟอน้ำตก มาเด้อทุกคนเด้อ อ่ะทุกคนหลังจากที่เฮากินอันเฟอยาแล้วก็มาเบิ่งเขาพร อันนี้เป็นบทฟ้อนของน้องๆประถมทุกคนเลย ถ้าผู้เลยเยอะๆเยินป้อนติ๊บก็ได้ป้อนสกตาน้อยฮัน ผู้จะไปนะเป็นตะแพงเป็นตะแพง
ละทานผู้ฟังเอ้ย ใส่เอ้ยอย่าสุไลอย่าลืมหิม หีดสิบสองของสิบสิบยานเศร้าให้คอยหาสู้ป่าเหลือแล้วสิเต้าคืนป่าเหลือแล้วสิเต้าคืน
พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วก็เปิดเลยเพลงหัน
บทฟ้อนที่หนึ่งจบไปทุกคน บทฟ้อนที่หนึ่งจบไปแล้วทุกคนอันนี้คือบทฟ้อนที่สอง เบิ้งคนมาเบิ้งนะบอกลาย
วิถีทางดำรงชีวิต ที่ติดพันกับธรรมศาสตร์ด้วยภูมิปัญญาอันแสนสลาด ประดิษฐ์คิดค้น เครื่องมือทำมาหากิน
ผู้ใดจะป้อนกระยังเสื้อเลยเด้อเพิ่นบ่ได้ขัดอยู่นี่เพิ่นตั้งไว้
เอ้า สบายดีทุกคน ตอนนี้อยู่บ้านนาปอด อ้าผู้สาวก็งามอะไร ผู้จะไปคืองามแท้
งามแล้วก็จะมาเธอจะไป
แต่ละคนมีแต่ผู้ปลุยปลอยอยู่มีแต่ผู้งามงาม
เจ้าพร้อมแล้วบ่
สาวผู้ไทยอยู่เด้อ
ถ้าพร้อมแล้ว แจ้งคณะกรรมการเพิ่นเปิดเพลงเด้อ เป็นอะไรครูอาจารย์พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วเอาเปิดเลย
อันนี้ที่เป็นสาวมปลาย
เจ้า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  เจ้าอาขอขอบคุณขอบใจนำผู้มีน้ำใจใจศรัทธาที่ว่าให้รางวัลสนับสนุนน้องหนูนะ
อันนี้เป็นบทฟ้อนที่สี่แล้วบ่ แม่นละที่สี่แล้ว ผู้ส้มผู้เสกก็หลายหลายคน ทุกๆปีเขาเจ้าจะจัดขึ้นนะทุกคน เขาเจ้าจัดงานนี้ขึ้นทุกปี
เกิดมาเป็นคนลาวจังแม่นเฮาแสนภูมิใจ คนนี้เอ่ยม่วนแท้เด้บ้านเฮานี่เอ่ยม่วนแท้เด้เมืองลาวนี่เอ่ยโอ้โหโอละโหโอ้โหโอ โอ้โหโอละโหโอ้โหโอ ขอเราเด็ดน้ำเจ้าจะสันวันดีเป็นประเพณีของปวงชนลาวแล้วแต่งผ้าขวัญผ้าเข้าเต้าโฮมกันเข้าผูกแขนเอิ้น
เจ้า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 โอ้ยมนมนมน
ฟ้อนอันนี้ก็มาแต่ดึกแต่ไก่พุ่นแหละทุกคนเลยนักฟ้อนนักแสดงอันบทนี้นะมาแต่สวรรค์พุ่นละ
อันเว้าพื้นบทฟ้อนนกผู้ค้าไปวัดสกลนคร
สบายดี Welcome to the wonderful land of Lao country. พวกเขายินดีต้อนรับขอคำนับด้วยใจมาฟ้อนลำหับใจด้วยความร่วมจิตร่วมใจให้ท่านทั้งหลายสุขสม พรให้ท่านผู้ทรงอุดมอาจหารสุขสำราญเรื่อยไป อวยพรให้ท่านผู้ทรงอุดมอาจหารสุขสำราญเรื่อยไป
หาโอ้โห
Can you find a place to be home, home? If you need a true forever friend.
หลายจังหวะเนาะบทพร
สี่จังหวะ
บทพรสี่จังหวะ
งามหลายด้วยสีพันดอน
ตอนนี้ก็เขาพรแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวค่อยก็สิได้เมื่อก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวเลาะเมื่อก่อนบัดนี้ น่ะเขาก็
หาแม่แล่นมันจะไปถึงเลยละ เฮ้ยโชคเงินแต่ละแพงเนาะ
ถาม
อันน้องเบอร์
เดี๋ยวมาหาเลาะเบิ่งเสื้อผ้าทุกคน นี่ หาเลาะซื้อเสื้อผ้า <laughs> บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเฮามาเบิ่งได้นี่ มาหาซื้อของกินก่อนทุกคน อันทุกคนตอนนี้ก็มารถแล้วนะ เดี๋ยวสิได้พากันเมื่อก่อนบัดนี้ หาลืมโทรศัพท์ <laughs> ไม่ใช่เครื่องลืมหัวน่ะ
ตลก
กะลกกะลอยอะไร โอ้มาแล้วก็ลืมหันลืมนี่ป้าหันแหละนำนะ
อ่ะ เออชั่วโมงคือการและทาง
คำเติบแล้วนี่นะ ประมาณสามสี่โมงเลยทุกคนเลย เดี๋ยวเมื่อก่อน